สวัสดีค่ะ Santa Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวอาหารของซานต้าสูตรที่ซานต้ากินอยู่ปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือ Avoderm สูตร Senior นั่นเองนะคะ เขาผลิตมาเพื่อให้หมาสูงอายุนั่นแหละนะ เขาจะมีจุดเด่นตรงที่มีกลูโคซามีนกับตัวคอนดรอยตินธรรมชาตินะคะ อยู่ในนี้ด้วยนะคะ คือไอสารพวกนี้ในร่างกายของเรามันก็จะผลิตได้น้อยลงอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เลยแบบมีตัวนี้เข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เหมือนช่วยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของหมาของเรานะคะ แล้วก็จุดเด่น อย่างสุดท้ายที่ที่อันเนี้ยมีอยู่ในทุกสูตรอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัวอะโวคาโดนะคะ ทุกสูตรของตัว Avoderm เนี่ยเขาก็จะโดดเด่นเรื่องของอะโวคาโดที่มีเนื้อและน้ำมันผสมเข้าไปด้วยในอาหารนะคะ ก็จะช่วยบำรุงเรื่องขน แล้วก็ผิวหนังให้ชุ่มชื้นนะคะ เหมือนแบบลดการคันได้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าผิวหนังของน้องหมาแห้งมากๆอะไรเงี้ย เขาก็จะเกิดอาการแบบคันได้ง่ายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็หลักๆเลยเนี่ยสูตรนี้จะมีส่วนผสมของไก่และข้าวกล้องนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบหลักประมาณสักสิบอย่าง ก็จะมีเป็นตัวเนื้อไก่ แล้วก็จะมีเป็นข้าวกล้อง ข้าวขาว ข้าวโอ๊ต ไขมันไก่นะคะ แล้วก็มีอะโวคาโด มะเขือเทศแห้งนะคะ มี flaxseed นะคะ ซึ่งในสูตรนี้ก็จะมีค่าโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ fat หรือไขมันเนี่ยจะมีอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไฟเบอร์หรือว่ากากใยเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ค่าความชื้นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวนี้ก็จะมีตัววิตามิน อี แล้วก็มีโอเมก้าสาม โอเมก้าหก นะคะ แล้วก็มีกลูโคซามีน มีคอนดรอยตินด้วยนะคะ อย่างที่บอกเนาะ ของด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีเป็น feeding chart บอกอยู่เนาะว่าน้ำหนักกี่ปอนด์กี่ปอนด์จะต้องให้กินกี่ถ้วยต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออาจจะลองคำนวณจากกิโลกรัมน้ำหนักของหมาเราเป็นปอนด์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเทียบกับชาร์ตนี้ได้นะคะ ตัวขนาดเม็ดเองเนี่ย ถ้าเทียบกับ weight support ที่เราเคยให้ซานต้ากินมานะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของมันนะไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างคือความหนานะ สอบเนี้ยมันจะมาเป็น สองกิโล ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าได้โปรน่าจะได้ถูกกว่านี้นะ แล้วก็จะมีเป็นกระสอบใหญ่ กระสอบใหญ่นี่อย่างนี้เลยนะ แบบประมาณ สิบเอ็ด กิโลกว่าๆนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามพั พันสามร้อยสามสิบ อ่ะ ก็ลอง add ไลน์ของ เอม Enterprise ได้นะคะ ก็คือเขาจะเป็นผู้นำเข้าโดยตรงนะคะ น่าจะมีของแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราใส่ตัวรายละเอียดลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ เผื่อใครอยากจะลองไปสั่งซื้อให้น้องหมาของเราได้ลองกินกันดูนะคะ